น้องเอ้ยแบบนี้ สิได้ใช้ก็สิบ่มีแนวห่วงนี่ปานใดทางบ้านก็สิห่วงแน่แน่ ก็สิเที่ยวแวะมานี่ล่ะบัดนี้ล่ะบัดไม่ได้เดินสิได้ไปทัวร์ คอนเสิร์ตนำอ่ะ เพราะว่าบ่มีแม่ใหญ่ห่วงดอกเดิเฮียนก็สิ มีคนมาอยู่อยู่ดอกว่าลูกหลานก็อยู่อยู่
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา
เอามันกับคิดไว้ มันมีแต่สิพอได้สิ่งดีๆเข้ามาละยายแล้ว ยายก็ให้พรกับลูกกับเต้าสุขสุขคนมีความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นผู้ใดเอา เฮ็ดหยังทำหยังก็สิคือสิประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พี่น้อง ยายให้ขอคิดมาหลายอันหลายอย่าง คันผู้ปฏิบัติตามนี่นี่คันผู้บ่ปฏิบัติตามก็สิ ไปตามไปนั่นละ ผู้ก็สิ
เดี๋ยวโอเคพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับสิฮอดบ้านแล้วสิกินข้าวแล้วก็จะไปอุดรครับผม
ครับสวัสดีค่ะ
อ่า